เช้านี้นกเขาหลายอีหลีครับพี่น้องครับ มีแต่นกเขาใหญ่ครับ หนึ่ง เบิ่งเด้อผมสินับหนึ่งนี่หม่องกากบาทผม สอง สาม สี่ ห้า พี่ หก เจ็ด แปด พี่น้องครับ มันไกลแฮงครับพี่น้อง ผมกาดอดเทิงบ่เป็น การะยะบ่ถืกครับ โอ้ย ถืกปีกอีหลีครับ เอ้า แต้มหนึ่ง สองแต้มแล้วครับ เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน บ่ถืกจุดสำคัญก็บ่อยากอยู่เลยครับ <laughs> น้ำกำลังสิท่วมกันแท้แล้วครับพี่น้องครับ สิขี่รถเข้ามาบ่ได้ล่ะ <laughs> เบิ่งบรรยากาศเฮานะครับเนาะ กะขอสวัสดีพี่น้องท่านผู้ชมเฮานะครับ แล้วก็ผู้ติดตามใหม่นะครับ มื้อนี้พ้อกับผมคือเก่านะครับ ลูกอีสานคนไทบ้านนะครับเนาะ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ผมพาพี่น้องมาเล่นท่งยามเช้าๆ ก็บ่เช้าแล้วครับ ประมาณเกือบ 8 โมงแล้ว <laughs> นะครับ พาพี่น้องมาหาส่องนกส่องหยังนะครับ หายิงนกนะครับ หาเบิ่งนกหยังกะบ่พันว่ากันเนาะครับพี่น้องเนาะ เพราะว่ายุคนี้อิหยังกะแพงนะครับ ก็จำเป็นเฮาต้องหาอยู่หากินแบบนี้ละนะครับ อีสานบ้านเฮานะครับเนาะ นะครับ ตอนนกตูมกับป่าเขาสูงนะครับ ครับพี่น้องครับ มันดึงกันละนะครับ บ่เข้าดอก คิดว่านะครับ นะครับ ไปเบิ่ง PCP ผม ผมขี่รถมาฮอดว่าหั่นนี่ <laughs> นะครับ มื้อนี้ผมมีลมมาเท่าใดหนอ ผมก็บ่ได้เบิ่งคือกันนะครับ มื้อนี้บ่ได้พ้อกันโดนเติบเลยครับ กะส่วนมากจะพาพี่น้องไปช่วงแลงเนาะ หลังเลิกงานนะครับ เพราะว่ามื้อนี้ก็วันอาทิตย์นะครับ ก็เลยได้พาพี่น้องออกมายามเช้านะครับ ร่ม 3000 ครับพี่น้องครับ โอ้ย กล้องก็บ่โฟกัสเด้อบัดนี้ อ้าว ร่ม 3000 ครับพี่น้องครับ พาพี่น้องพุ้นละ ส่องเบิ่งนกเป็ดทางพู้นพุ้นนะครับ นกเป็ด นกกาน้ำ นกเขานะครับเนาะ ไป เฮาพี่น้องไป ผมสิพาพี่น้องย่างไปดอก หรือบ่ก็สิขี่รถไปบ่ฮื้อ คันมันบ่เละ <laughs> นะครับ ไป ครับพี่น้องครับ โอ้ย อยู่เทิงปลายพุ้นนะครับ ประมาณสามสี่ตัวนะครับ นกเขาใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะซูมให้เบิ่ง อาจจะบ่ชัดนะครับ ผมกล้องโทรศัพท์ผมมันมัวๆ เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งกล้องในสโคปดีกว่านะครับเนาะ นะครับ นี่ครับ มึงเดินมีอีกตัว ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดตัว เจ็ดตัวครับพี่น้องครับ <laughs> เอาลองมือครับพี่น้องครับ เจ็ดตัว ตัวนี้ละ เรียบร้อยครับ สองตัวครับใส่ละอีกตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่งนี่ตัวหนึ่งครับ ลงแล้วครับ เรียบร้อยครับเสนอ จนยูขาครับพี่น้องครับ ตกลงน้ำตายครับ ครับคืน ย้อนแสงนะครับพี่น้องครับ ย่างไปใส่แดดยามเช้าพอดี ตกใส่บุนี่ ทางก็เละเละ โอ้ยบ่อยู่บ่ตายครับ นะครับถือปีกว่า นะครับเห็นบ่ ครับพี่น้องครับ มันไก่แห้งครับพี่น้องผมกาดอดถึงบ่เปลี่ยน การะยะบ่ถือนะครับ โอ้ยถือปีกอีดีครับ เอ้าแต้มหนึ่งสองแต้มแล้วครับ ย่างนี้อีก โอ้ เละแฮงครับ มีแต่น้ำ อันนี้เป็นป่าข้าวโพดเด้อครับพี่น้องครับ เพิ่นเกี่ยวนกพิราบ นกพิราบหลายๆ พุ้น บินแซวซ่ายพุ้นนะครับ หม่องผมยิง กับต้นยูคานี่นะครับ ไกลแฮงนะครับ ได้แต้มหนึ่ง นกเขาใหญ่นะครับ ไป พี่น้องไปต่อ โอ้ คงมีมุมยิงเนาะครับพี่น้องครับ ติดกิ่งไม้ เอาลองเบิ่ง เรียบร้อยครับ นกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ จักเมตร 40 กว่าเมตรนะครับ เรียบร้อยครับ นี่นะครับ จากนี้ผมไปตัวนั้นตกตับรถ ไปเบิ่งกันเลย เหี่ยลงไสบุนี่ หาเห็นอีกบ่น้อ <laughs> นะครับ เพราะว่าฝนตกเมื่อวานนี้ ฝนตกเมื่อวานนี้ เช้ามามันแดดนะครับพี่น้องครับ ผมคิดว่านกเขามันสิหลายนะ เลยพาพี่น้องออกมานะครับ ก็พอได้อยู่ โอ้ เมื่อยครับพี่น้องครับ เมื่อยย่าง ตกลงไสบุนี่ นั่นเป็นป่าข้าวโพดครับ ป่าข้าวโพดนกพิราบ เขาเจ้าเก็บเกี่ยวแล้วนะครับ นกพิราบพุ้นลงหลายคือกัน นกเขาเฮาเหี่ยลงไสบุนี่ นกเขาใหญ่นะครับ พอได้ลาบนะครับ ซื้อหมูซื้อหยังก็แพงนะครับพี่น้องครับ ช่วงนี้ ไสบุล่ะ โอ้ พุ้น โอ้ บ่อยู่อีกนะครับ พุ้น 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 หมุนไว้พุ้นนะ เดี๋ยวผมลงไปเอาก่อน มาถึงจุดสำคัญก็บ่อยากอยู่เลยครับ <laughs> ถืกปีกอีกแล้ววะจักนี่ แม่นอีหลีครับ ถืกปีกครับ ไป เบิ่งอีกนะครับ หาพอได้ตื่มกัน โอ้ย ผมว่าแม่นนกตูม <laughs> บ่แม่นนกตูม บ่แม่นนะครับ นกพิราบ หามันนี่ ไปครับพี่น้องครับ พู้นครับ นกเขาใหญ่ครับพี่น้องครับ อีกตัวหนึ่งนะครับ คือไกลแท้เนาะ เรียบร้อยแล้วครับ ตกลงไสบุล่ะครับพี่น้องครับ พุ้นผมยิงอยู่พุ้น หม่องมอไซค์ผมพุ้น นี่อยู่ต้นนี้ครับ หมุนป่าไปก่อน <laughs> อุ้ย ย้านงูสนอก แนวอื่นบ่ปานใดหรอกครับ ย้านแต่งูนะครับ โอ้ เล็บแมวตัวนี้ โทษนะครับพี่น้องเด้อ ภาพอาจสิเต้นๆ สั่นๆ นะ หลบลี้น้ำก่อน โอ้ ลงไฮ่นา ในไฮ่นาอีกวัน พุ้น บ่มีคันแท้สำหน้ายัง เอาจังได๋น้อหวาน เอา เดี๋ยวผมปิดกล้องก่อนนะครับพี่น้องครับ ตกลงไสบุนี่ ครับ นี่อยู่ต้นนี้ล่ะ หมุนป่าเขามาเอา <laughs> หมุนป่ามาเอาครับ เสียน้อหวาน เสียน้อ เสียน้อ โอ้ นี่ นี่ครับ เห็นนะครับพี่น้องครับ เอิบ เอา มาตื่มกันอีกแล้วครับ แต้มหนึ่ง เขาใหญ่นะครับ พุ้น ผมยิงอยู่พุ้น ข้างนอกพุ้นนะครับ ข้ามป่ามาเอา ไป ไปต่อครับพี่น้องครับ นี่ครับ อยู่ต้นนี้นะครับ ว่างั้น เพิ่งไปนะครับ แขนขาผมบาดเปิด ต้นบักเล็บแมว ก็ดีครับขนาด นี่ครับ ใส่ขาสั้นมาตรงหน้าพี่น้องวันนี้ <laughs> นี่ครับ ใส่ขาสั้นมา ใช่ละปืนผม บ่กล้าเอาไว้รถ เอาเสี่ยงไว้ในป่า ย่านเขาเจ้ามาพ้อนะครับเนาะ ไปครับ ไปพี่น้องเฮาบาดนี้ นะครับพี่น้องอีกครับ อีกสามตัว สี่ตัว โอ้ย เช้านี้มันเขาหลายอีหลี ห้าตัว หกตัว เต็มนะครับ เช้านี้นกเขาหลายอีหลีครับพี่น้องครับ มีแต่นกเขาใหญ่ครับ หนึ่ง เบิ่งเด้อ ผมสินับ หนึ่งนี่ หม่องกากบาทผม สอง สาม สี่ ห้า พี่ หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 โอ้ย นับบ่เบิดครับพี่น้องครับ หลายแฮง <laughs> ตายคือหลาย เอาจักตัวเบิ่งครับพี่น้องครับ ถืกบ่น้อ ว่าจักตัวก็ได้ เอาตัวนี้ซะ โอ้ย บ่ได้ใส่ลูก โอ้ย เสียดายเด้ แตกสู้ออกเลยครับ โอ้ย มันเป็น 20 กว่า มันเป็น 20 กว่าตัวนะครับ ไปไปเฮา นกเจ้า บินเจิดเจิดหนี เสียดายแฮงครับพี่น้องครับ ผมอันลูกเบิด บ่ได้ใส่ลูกนะครับ ยิงแตกสู้อะดอก โอ้ย มันเป็น 20 กว่าพุ้นนะครับ อยู่ต้นนี้ ต้นเดียวนี่ มันเป็น 20 แต่ว่าแต่ซ้ำพาพี่น้องนับนี่ยังได้ 10 เหรอนะครับ นับจนบ่เบิดนะครับ ยิงสู้อะดอก โอ้ย บินหนีแต่เสียดายแฮง <laughs> เนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ นกที่เฮาได้มาวันนี้นะครับ นกเขาใหญ่ สาม สี่ ห้า ห้าแต้มนะครับเนาะ กะ <coughs> โอ้ย ขออภัยครับ กะคันสมมุติว่าผมเฮ็ดงาน ผมก็มาแต่เว็นนะครับ ผมก็สิได้พาพี่น้องมาหาเลาะยิงนกเฮาคือเก่ายามมื้อแลงนะครับ ยามแลงๆ นกตูมนกหยัง นกตูมคือสิบ่เข้าแล้วครับพี่น้องครับ ป่าเขามันสูงนะนะครับ มันก็ลึงนำแน่ คนก็มาต่อหลายนะครับ ได้ยินเสียงฮ้องก็ได้ยินเสียงอยู่ แต่ว่าหังบ่ออก บ่เข้าหาหุ่นนะ เนาะพี่น้องเนาะ ก็ยังเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับ คันคือจั่งมื้อนี้วันอาทิตย์นี่ ผมก็ได้พาพี่น้องมาแต่เช้าเนี่ยนะครับ เพราะว่ามื้อคืนฝนตกนะครับ แดด บาดนี้เช้ามาแดดมันอยากออกนะครับ ก็คิดว่านกมันสิมาหาฟิงแดดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้นกหลายอีหลีครับพี่น้องครับ ยอมรับเลย <laughs> นกหลายอีหลีนะครับ บ่ได้ชวนน้องมานำแหมนะครับเนาะ พ้อกันคลิปวิดีโอหน้าครับพี่น้องครับ คลิปนี้ผมลูกอีสานคนไทบ้านนะครับ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ